สวัสดีครับ พบกับผมกอล์ฟนครนายกนะครับ ร้านไทยศิลป์นะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องพระเครื่องหลวงปู่ศุขนะครับผม พิมพ์หนึ่ง เป็นอีกหนึ่งพิมพ์ นะครับผม พระพิมพ์นี้จะเป็นประภามณฑล มืดไหม จะเป็นพิมพ์ประภามณฑลนะครับ หลังยันนูน หลังยันนูน เอาคร่าวๆให้เห็นภาพ พระ <coughs> ที่ เป็นองค์จริงแล้วกันนะครับ อันนี้กันน้ำไว้นะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูภาพใหญ่แล้วกัน นี่ครับ เดี๋ยวผมปรับนิดนึง นี่ อันนี้จะเป็น ประภามณฑล ก็คือมีประภามณฑลนะครับ มีประภามณฑล <coughs> ด้านหลังเนี่ย <coughs> จะมี หลังยันนูนใหญ่ และก็หลังยันนูนเล็ก ถ้าเป็นพิมพ์หลังยันนูนเล็ก ดังในภาพนี้นะครับ ในรูปเนี่ย ร่องรอยที่เป็นรอยเนี่ย ไม่ใช่รอยเดือดนะครับ สองฝั่งเนี่ย จะเป็นรอยตัวอุ มีอุอยู่สองฝั่ง แต่จะไม่ลึก ไม่ได้คมชัดนะฮะ เพราะว่า ถอดแม่พิมพ์มาจากพิมพ์ตัดชิดด้านหน้า แล้วก็เหมือนมาเติมอุเอา ก็เลยจะเจอที่ไม่ได้เข้มข้นมากในตัวอุจะไม่เห็นชัดเจนมากยิ่งฝั่งเนี้ย จะไม่ชัดฝั่งนี้จะชัดหน่อย นะครับผม แล้วก็พิมพ์หน้าเนี่ยจะคล้ายตัดชิดนะครับผม พิมพ์ด้านหลัง นะครับ หลังยันนูนเล็กเนี่ย จะหายากกว่านะครับ ไม่ค่อยพบเจอแล้วด้านหน้ามีอุ แต่ถ้าเป็นหลังยันนูนใหญ่ ใหญ่ก็คือจะใหญ่จดเลย ลงมาจดนี่เลย นะครับ เรียกหลังยันนูนใหญ่ ด้านหน้าจะเรียบนะครับ จะไม่พบ ข้างอุทั้งสองข้าง นะฮะ ส่วนพิมพ์เนี่ย จะประกบเหมือนกัน ประกบตัดแล้วก็แต่งตะไบ นะครับ เนี่ยแต่งตะไบ พระองค์นี้ คือพระเนี่ย เป็นพิธี ฉลองมณฑปนะครับ ปี 63 ถ้าแจกที่วัดปากคลองเนี่ย ส่วนตัวผมมองแล้วเนี่ยผิวไฟจะไม่เยอะ อันนี้พระมีจมูกนะฮะ พระองค์นี้สวย อยู่ในหนังสือนะครับ พระองค์นี้ เป็นดาราอยู่ในหนังสือ คือส่วนตัวผมเนี่ยมองว่า พระที่แจกในปี 63 เนี่ย ในการผ่านวันเวลามาเนี่ย ผิวพรรณเขาเนี่ย จะเหมือนพระพวกทองแดงนะฮะ จะเหมือนพวกทองแดงผิวไฟที่อยู่เนี่ยจะเหมือนทองแดงเลย พระข้างเรียบทองแดงเนี่ยผมเจอเนี่ยผิวไฟแบบอย่างเงี้ย แบบอย่างเงี้ย ถือว่าสวยเลยอะนะครับ เคยเจอข้างเรียบของเซียนอยู่ท่านหนึ่งสวยเลย ถ้าเป็น ออกวัดดอนตาลล่ะ <coughs> เท่าที่ผมเห็นเนี่ยเนื้อหาจะสดกว่านี้นะครับผม ด้วยการที่ว่าโลหะเนี่ย ไม่ได้โดนอากาศไม่ได้โดนสัมผัสหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผิวผ้าเขาจะสดเข้ม นะครับ แล้วก็ผิวไฟเนี่ย จะกระจ้าเลยหรือยังสดสว่างอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลัง ผิวไฟพวกนี้ ของเขาจะแบบสด เนื้อหาเนี่ยก็คือ จะสด จะไม่แห้งนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดู อย่างเงี้ยเนี่ยครับ พระที่ออกมาตั้งแต่ 63 เนี่ย ผิวพรรณเนี่ยจะคล้ายทองแดงถ้าไม่ได้ โดนเหงื่อหรืออะไรที่ ผ่านทำให้ผิวเนี่ย หายไปอะไรอย่างเงี้ยก็ดีนะครับ จนกระทั่งเนี่ยผิวพวกเนี้ย จมูกที่เดิมๆประภามณฑลที่เด้งสวยๆนะครับ จนถึงกระทั่ง มาเส้นสังคติ จะคล้ายๆพิมพ์ตัดชิดนะครับ จะคล้ายพิมพ์ตัดชิดแต่ผม เชื่อเลยว่าองค์นี้นะครับแจกปากคลองแน่นอน แจกปากคลองแน่นอน เพราะว่า ผมเจอข้างเรียบเนี่ยผิวเดียวกันเลย นะครับผม แล้วผมที่ว่าเจอ ที่ว่าเกิดอีกกุที่แตกออกมาเนี่ย ผมก็ยืนยันว่าผิวพระไม่แห้งขนาดนี้ นะครับ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ คือ ในเรื่องพระที่จะมาเจอกุใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ย สามารถแยกได้ครับ เหมือนประภามณฑลข้างรัศมีเนี่ย ถ้าโคกหม้อ ไปออกโคกหม้อที่เจอพบโคกหม้อ ก็แยกได้ เพราะการตัดแต่งก็ ก็ใหม่กว่า หรือว่าถ้าไม่ตัดแต่ง เนื้อหาผิว ก็ฟ้องอยู่แล้วว่าไม่ใช่ประภามณฑลข้างรัศมีแต่ แค่คล้ายกัน ดังนั้นเนี่ยดอนตาลก็เหมือนกันครับ คือจะสดในส่วนตัวผมนะครับ จะสด จะไม่แห้งนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ได้เป็นประโยชน์นะครับผมให้เพื่อนๆดูว่าพระพิมพ์เนี้ย ด้านหน้าเนี่ยผมคงไม่ได้พูดเยอะเพราะว่า ก็คล้ายตัดชิ้นนะฮะ <coughs> แล้วก็เพิ่มแค่ว่า ตรงเนี้ยจริงๆเนี่ยเป็นอุ นะครับ เป็นอุ แต่เน้นนะครับว่าก็ไม่ได้เป็นอุที่ชัด ถ้าชัดขึ้นมาเลยเนี่ย ไม่แท้นะครับ ไม่แท้นะครับ เพื่อนๆพยายามจดจำนะครับ เนี่ย รอยเครื่องมือโบราณที่เขาแกะเนี่ยนะครับ แขนที่แป้วๆไปเนี่ย แต่หน้าเนี่ยจะคมชัดเลย นี่คือธรรมชาติ จะคล้ายตัดชิดนะฮะ จะคล้ายตัดชิด ขาอะไรพวกนี้ โครงสร้างคล้ายกัน ขนาดองค์ก็ใกล้เคียงกันด้วยนะครับผม คือไม่เหมือนกันแค่ตรงด้านหลัง เท่านั้นเอง ถ้าเป็น หลังยันใหญ่เนี่ย ก็จะจด จะใหญ่กว่านี้ แต่ไม่มีอุด้านหน้านะครับผม ก็ฝากด้วยนะครับ เป็นประโยชน์นะครับ กอล์ฟนครนายกร้านไทยศิลป์นะครับผมรับ เช่านะครับพระเครื่อง นะครับ ยอดนิยมทุกชนิดนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ